คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ ผมเอส ร่มเกล้านะครับ มาพบกับช่อง
สวัสดีครับผมเอ็มพาได
เออ
เขายังไม่ให้มึงสวัสดี
ทำไมอ่ะ
เออ
เขาจะเปิดรายการก่อน
เราจะเปิดรายการอยู่เนี่ย
รายการอะไรทำอะไรกันอีกเนี่ยพวกมึงเนี่ย
โอ้ย
ยิงงานข้ามแดน
เฮ้ย
นี่
โหนี่งานถนัดเลย
แบบว่าอยู่คนละแดนกันอย่างเงี้ย เขาส่งกันยังไง
ยิงงานยิงอะไรเนี่ยลองบอก เอฟ ซี ได้ยิงงานยิงอะไร
ยิงทุกอย่างมึกซัก ไม่ว่าจะเป็นมุก
เฮ้ย
ซิม
ยาซิมยาแก้ไออะไรยิงหมด
เข็ม
สิ่งผิดกฎหมาย
ทุกอย่าง
สิ่งผิดกฎหมาย
ใช่ แต่ว่ามันยิงได้เฉพาะของที่น้ำหนักเบาๆเท่านั้น
อ่าใช่
มันไม่สามารถที่จะยิงแบบโทรศัพท์เป็นลูกๆปั้นๆหรือว่าหนักมากได้
อ่า ใช่
อ้าวแล้วทำไมต้องยิงไม่เดินไปให้เขาอ่ะ
อ้าวมันมีกำแพงกั้นมันมีสิ่งกีดขวาง
มันมีกำแพงกั้นมันออกแดนไม่ได้
อ๋อในคุกนี่มันมีแดน
ใช่
ใช
มีรั้
่
ก็เหมือนของเปรมมีกำแพงกั้นใช่
วกั้น
ใช่
ไหมยิงคุณต้องยิงข้ามไปเลย
มันต้องยิงข้ามไป
ไอ้ยาไอ้ยางขี้เกลือเนี่ยนะ
เดี๋ยวยาง
เออ มัน
ได้
ขี้เกียจ
มีวิธีการทำอยู่
นี่แหละ ยางแกงยางแกง
เดี๋ยววันเนี้ย มันมีวิธีการทำนะครับ
อ่า
นอกเหนือจากนี้นะครับ ยิงไปแล้วทำยังไง แล้วจะดึงกลับมาได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะให้เอส
อ่า อ่า
ร่มเกล้าเนี่ยสาธิตให้ดูว่าการยิงมัน
สาธิต
เฮ้ย
มีอยู่จริงนะครับเขาเรียกว่ายิงลูกหนู
มีอยู่จริง อ่า
อ่าหรือว่า
ลูกหนู
ยิงลูกหนู
เรือยิงเรือก็ได้คำพูดของคนในคุกนะ
ผมเคยยิงอยู่เหมือนกันตอนอยู่ในซอย
อ่า อ่า
อ่า
ตอนอยู่ในซอยนะจะมีลูกหนู
อ่า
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 เอ๊ะไอ้เฮียลูกหนูเราก็รอลูกหนูไปเหอะว่าหนูเมื่อไหร่มันจะวิ่งผ่านมาสักที
อ่า ใช่
มันไม่ใช่คนละหนู
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มัน
เออ
อ้าวชิบหาย
ไม่ใช่ มันเป็นชื่อเรียก นี่แหละ ไอไอเรือตัวเล็กเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละ
อ๋อ
มันบางบางที่ก็เรียกเรือใบ
เออ
อ่า
บางทีก็เรียกลูกหนู
อ๋อกูก็เข้าใจผิดตั้งนาน
อ่า เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวเราไปทำกันสองคนเม่งมันเปิดให้เราไปแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวปล่อย
เดี๋ยวจัดไป
เดี๋ยวให้เม่งเนี่ยพี่เม่งไป
เดี๋ยวผมไป
งาน
ทำธุระก่อนงานชาปนกิจไองานศพน้ำหมู
อ่า งานชาว อ่างานศพ
เดี๋ยว
น้ำหมูน้ำ
น้ำหมู
จะทำลูกหมูลูกลูกหนูให้ดู
เตย อ่าเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวไปติดตามดู
จัดให้ ได้เดี๋ยว
อ่า
ไป
รอดูเลย เดี๋ยวไปดูกันไป
ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราส่งพี่เม่งก่อนอ่ะไป
ครับผม
เออไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะยิงลูกหนูกันแป๊บนึง มาไปเยี่ยวไปขี้ก่อนมาเอ็มเรา
ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปด้วยมานี่
อ้าวโอ้เว้ย
สมมติว่าเราจะยิง มุกไปแล้วกัน
อ่า
เอาง่ายๆเลยเรา มุกใช่ไหม
อ่า
เราใส่เข้าไปในถุง
ใส่ถุงอย่างเงี้ยนะ
ใส่ถุงเลยเพื่อนเราอยู่แดนนู้นตรงข้าม
ไอ ไอสิ่งของที่เราจะส่งให้เพื่อนนะนะใส่ในถุงอ่าใส่ในถุงแล้วทำไง
อ๋อ ใช่อ่ะใส่ถุงเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำอันนี้คือลูกหนูเล็ก ลูกหนูเล็กก็จะเป็นเส้นเดียวตรงนี้ใช่ไหม
ใช้ยางร้อย
อ่ายางร้อย
อันนี้ใช้นี่นี่นี่ครับใช้ยางร้อยนะเป็นห่วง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 
อ่า ใช่ แต่ถ้าเป็นหนังกระติกก็ได้ทำเป็นหนังกระติกก็ได้
ร้อยไว้อย่างงี้ เฮ้ย
แต่ว่าเราต้องใช้ยางเยอะทำเป็นหนังกระติกสองเส้นแต่มันต้องใช้ยางสามเส้นสี่เส้น
แต่อันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้ยางหนังกระติก
ท้องอยู่ไปได้ อนุญาต
อ่ะ
อ่า
ร้อยแล้วยังไงต่อ
อันนี้ลูกหนู เล็ก อันนี้ลูกหนูเล็กยิงของเล็กแล้วกัน
ข้าวๆเอายิงข้าวๆให้ดู
อ่าคร่าวๆแบบ ยิงไปเสร็จปุ๊บก็ทิ้งลูกหนูไปเลย ข้างในมันหามันหายางยาก
ทิ้งแล้วจะเอาได้ยังไงล่ะ
ทิ้งให้เพื่อนเราเดี๋ยวมันก็ยิงกลับมา
ของอ่ะ
เราเก็บลูกหนูฝั่งนี้ไว้แดนนู้นก็เก็บลูกหนูฝั่งนู้นไว้
อ่าทำไงเนี่ยต้องทำไง
อ่า ปุ๊บแล้วก็
มัด
มัดเลยอันนี้ลูกหนูเล็ก
นี่นะครับ
มัดเลย
มัดกับหนังยาง
มัดกับหนังยาง มัดไปเลยเพราะหนังยางอ่ะมันมีอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ก็ใส่ไปเลยปั๊บ หนังยางมันก็ยืดได้แล้วแล้วก็
ถ่วงให้แน่น
อ่าถ่วงให้แน่น ปั๊บ อ่าทีนี้ใครจะเป็นคนยิง ใครจะเป็นคนยิง
อ่าแล้วจะยิงไง
ยิงไปนู่นเลย
อ่าสมมติ อ่าเพื่อนรออยู่ตรงนู้น
นี่
ไหน
นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอมเดี๋ยวมันก็ขาด ยิงได้หมดทุกอย่างเอา
อ๋อมัดห่วงให้แน่นก่อน
ใช่ทำเป็นหนังกระติกก็ได้นะหนังยางเนี่ยมันหายากต้องซื้อเลยนะ
นี่นะครับ มัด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 ให้แน่นแล้วดึงให้แน่นนะ
อ่า ใช่
แล้วทำยังไงต่อยิง
ยิงทีนี้นะมอมนะยิง
ยิงเหมือนยิงหนังกระติกนะ
ยิงมันหนังยิงหนังกระติก
เอานิ้วใส่นี่
ใช่แล้วเอาใส่สองอันใส่สองอัน
ใส่สองอันเหรอใส่ไง
ใส่สองอันเลยเนี่ย เราหาเหลี่ยมมันเนี่ยมันจะมีป้องมีป้องอยู่นะ
อ่า
ที่เราทำหนังหนังยางไว้เงี้ยกันขาดยาก
อ่า
ดูนะ มอม
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่ะ
ไกลมากครับ
สมมติยิงไปหน้าประตูนู้นนะ
อ๋อ อ๋อ
เอฟซีเห็นไหม
นี่ยิงมาเบานี่ยิงมาเบา
อันนี้ยิงแค่เบาๆ
กลัวเข้าบ้านเขา
แต่จริงๆแล้วมันแรงได้มากกว่านี้
มันแรงเพื่อน มันแรงเลยขนาดทวงอะ
จริงๆอันนี้แค่แบบซอฟ
ไอ้หมอบอย่าอาอย่าอามากยางมันเหมือนกับยางมันชำรุด
ๆอ่าลองยิงใหม่อีกที
อ่าหมอบยิงหมอบยิง จับอย่างนี้นะ
จับอย่างนี้
อ้าว อ่า
เอามืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เออ
นี่นะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวทำไมมันยิงมาข้างหลังอ่ะ
ยิงกลับหลัง ยิงกลับหลังเอาหัวเนี่ยไปไปข้างหลังยิงนี่ไปไปนู่นเพื่อนยิงงี้มันก็เบ้าเพื่อนเลย
อ๋อ ปะโถแล้วก็ไม่บอก
เอา
ดีไม่เข้าเบ้าตาเมื่อกี้ นี่นะครับนี่คือการยิง
เออ ยิงลูกหนูข้ามแดน
สมมติรอรับอยู่ตีโบก
ไม่ วิธียิงเราก็ต้องแอบ แอบ
แอบเจ้าหน้าที่
เพื่อไม่ให้เลเห็น
เฮ้ย
เอานี่บังเกอร์บังเกอร์
อ๋อ
เพื่อให้เห็นบังเกอร์เอา บังเกอร์
ไอแดนนู้น
ยิงพลาดบังเกอร์เลยเพื่อน
ไม่ใช่แดนนู้นแดนนู้นส่งซิกแล้ว
ส่งสิกาตีบอกก่อนตีบอกก่อนเนี่ยตีบอกไง
ที่บอกไง ไม่ใช่อันนั้นยาดูดเออ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่ายาดูดยาดูด
อันนั้นขอยามาดูด
อ่าแล้วว่ามุกมุก
มุกมุกมุก
มุกอ่า
อันนี้เนี่ย สองเส้นสองเส้น
สองเส้น สองเส้น
ใช่ไหม
สองเส้นหรือสองเส้น
สองเส้น
อ่าสองเส้นไป
สองเส้น
เส้นละหมื่น
ดูเส้นละหมื่นแล้วก็นี่
นี่
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
อ๋อ
สองเส้นเส้นละหมื่นปะ
สองเส้นหมื่น
อ่า
อันนั้นไม่ใช่แล้ว
จะใช่ป่ะ
อันนั้นยาแล้ว อ่ะส่งซิก
เออ
มายัง ดูด้วยมายัง
โป่งเพื่อนไป
หัวหน้าไม่มีนะ
ไม่มี อย่างง้างแรงไอ้เกยยางขาดนะ เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยเข้าบ้านเขาไปเลยชิบหาย
แม่นจัดชิบหายบ้านใครไม่รู้เหี้ยแล้ว
นี่นี่คือ
ฮะ
นี่อันนี้คือการยิงลูกหนู นะครับยิงลูกหนูแบบว่าส่งแดนระหว่างแดน
ส่งส่งของส่งของ
แต่ว่าถ้ากำแพงสูงกำแพงใหญ่อะเราก็ใช้
เพราะว่ามันเป็นบางทีมันเป็นสิ่งของต้องห้าม
ใช่ใช่ใช่
ไม่สามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่เห็นได้
สมัยก่อนนะสมัยก่อนนะระหว่างแดนนะแต่ถ้าสมัยใหม่เนี่ยมีกล้องหมดแล้วยิงไม่ได้นะครับยิงไม่ได้
เอ อ หมดแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ยิงนี่ก็ ไอ้โม่งอ่ะ
ใช่
อ่าสมัยก่อนเนี่ยเหมือนสารเด็ก
อืม
โยนยาสารเด็ก
เออ
ยาเนี่ยจะปั้นมาให้เล็กที่สุดเลยเดี๋ยววันไหนจะทำให้ดู
ใช่
พอยิงหนังกระติกเลยทำเป็นหนังกระติกข้างนอกหนังกระติกจริง
เล เลต้องคอยดู
อ่าต้องนัดกันก่อนว่าเที่ยงก็คือเที่ยง
อ่าเวลาจะต้องมีเลดู
เป๊ะ พอเที่ยงมันจะพัก
เฮ้ยมาละ
พักทานอาหาร
อ่าเฮ้ยมาละ
อ่านักโทษจะพักทานอาหารเฮ้ย
จะรู้มุมรู้มุม
อ่า พอเที่ยงปุ๊บมันยิงปึ้งปึ้งปึ้งยิงมาเหมือนฝนเลย
ใช่
แล้วทีนี้ก็จะมีไอ้โม่ง
พรางตัว
ว้าวรอเที่ยงนี้มือปืนพวกอ่า
มือปืนมือปืน พีชีพ
อ่าพีชีพ
พีชีพ
ก็คือจะใส่ไอ้โม่งเนี่ย
อ่าหน่วยกล้าตายเรียกหน่วยกล้าตาย
รอเลย พอ พอเห็น งานมาปุ๊บเนี่ยมัน
ไปเลย
พอพอมันหยิบเสร็จปุ๊บใช่ไหม
แปลงร่าง
ไม่แปลง
อ่า
วิ่งเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ต้องเห็นว่าวิ่ง
อ่า
แต่มันโยนของให้อีกคนหนึ่ง
ปุ๊บไอ้นี่รับต่อปุ๊บ
ปุ๊บไอ้นี่รับแต่ไอ้นี่วิ่งต่อตัวหลอก
สลับหลอก
แต่ของไปแล้ว
ของไปแล้ว
ของไปแล้วเรียบร้อย
ไอ้นี่แปลงร่าง ถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอ่า
ถอดเสื้อผ้าอ่าถอดเสื้อผ้าแบบมีผมแป้เดินออกมาอืมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรครับไม่ใช่ผม
ใช่ใช่ใช่ อะไรหัวหน้าเออ ผมอยู่นี่อะไร
อ่า
นี่นี่นี่
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกมก็คือเกมแต่ตัว
ใช่
ไม่ได้ของใช่ไหม
แต่ส่วนมากจะเกมบ่อย เพราะว่าผมจะโดนเกมบ่อย
ทีนี้มันมีอีกวิธีการหนึ่งคือ
อืม
ซอยทึบซอยเดี่ยว
อ่า
เพราะประตูมันจะทึบเลยเพื่อน
อ่าผมเคยอยู่ซอยเดี่ยวมาปีกว่า
แล้วจะมีช่องแค่ตาแล้วก็แค่ส่งส่งอาหาร
ส่งข้าวส่งน้ำ
ทีนี้ห้องเนี่ยมันไม่ได้ตรงข้ามกันอย่างนี้ที่จะยิงลูกหนูให้กันได้
อ่า ใช่ มันได้ยินแต่เสียง
ห้องแม่งเสือกอยู่ด้านข้าง
ได้ยินแต่เสียงกัน
มันต้องมีเรือใบ
เรือใบถูกต้อง
เรือใบ
เชือก
เดี๋ยวเราทำให้ดู
อ่าเดี๋ยวหลังจะทำให้ดูดีกว่า
อ่า ต้องมีเชือกก่อน
เชือกมีตะขอเกี่ยว
ทีนี้ในห้องเนี่ย
อ่า
มันมีผ้าห่มแค่สามผืน
อ่า
จะเอาเชือกมาจากไหนอะปัญหา
โอ้โหเนี่ย
ในห้องน่ะมีแต่ปูนมีแต่อะไร
อืม
วิธีทำเชือกทำยังไง อี พี หน้าเดี๋ยวผมลงให้ดู
เดี๋ยวลองให้ดู
อ่า
อันนี้สำคัญเลยเวลาอยู่ซอยเนี่ยว่าทำไมถึงส่งของกันได้
อันนี้สำคัญ ใช่ใช่
ทั้งๆที่ประตูเปิดไม่ได้
ประตูเปิดไม่ได้ ดูวิธีส่งว่ามีเทคนิคยังไง แล้วก็มีกลยุทธ์ยังไง
อืม อืม
ที่จะส่งอีกห้องหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวไว้ดู อี พี หน้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ็มพาราไดซ์ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่มาช่วย
เก็บความรู้
มากระตุ้นผมมา
เรียกว่าอะไรวะเรียกว่าปลุกปลุกใจเสือป่าอีกครั้งหนึ่ง
มา ไปมาลากคอดีกว่ามันมาลากผมดีกว่า
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมี อี พีเอ็ม
เออ
เอส แน่นอนสนุกแน่นอน
เอ็มเอส สิบสามก็ยังไม่ไปไหน
ไม่ต้องกลัว
ผมมาจริงๆผมไม่ถ่ายงานผมบอกผมโทรไปหาไม่คุยกันในโทรศัพท์กับเอ็มกับเมง
อ๋อใช่ใช่
เพื่อนถามผมมาคำนึงเฮ้ยเอสมึงไม่ลงงานวะสิบวันแล้ว
อืม
ผมเลยบอกว่าเพื่อนอ่าเราไม่ลงแล้วว่ะ
อืม
คือ ยอดเราตกเพื่อนก็บอกว่ายอดกูก็ตกเหมือนกัน
เอฟซี
ก็คือยอดดูเท่ากันหมดแต่ว่าเพื่อนทำมาตลอดยอดยอดมันขึ้นมาเองมันเหมือนกับช่วงนั้นเป็นช่วงอะไรไม่รู้
จะ เอฟ ซี มันจะเข้าใจผิด
อ่า เอฟ ซี จะเข้าใจผิดด้วย
เข้าใจผิดว่าทะเลาะกันมั่งอะไรกันมั่ง
อ่า
ว่าแตกกันมั่งจริงๆแล้ว
อ่าแตกกันบ้างอะไรกันบ้าง
พวกผมนะอยู่กันมาขนาดนี้ติดคุกกันมาขนาดนี้นะเรื่องที่จะมาทะเลาะกันล่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจะมาแตกหัก
ทะเลาะกัน ครับ ครับ โอ้ยไม่มีไม่มี
จิบจิบ
ผมไม่เคยทะเลาะใครผมชอบอยู่บ้าน
ใช่
ผมเป็นคนขี้เกียจ
เดี๋ยวไปดูดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ตอนต่อไปเรื่อย
ตอนต่อไปแล้วก็มันมีคอนเทนต์ใหม่ของผมนี่คืออ่า
ๆอืม สามเกอร์
สามเกอร์ด้วยหนึ่งเอ็มผมนะครับเพื่อนมาแล้วก็จะมีคอนเทนต์ผมเนี่ยคือเพื่อนบอกว่ามึงไม่ย่อจากบ้านใช่ไหม
อืม อืม
ต่อไปสายคุกเราจะไม่ทำละ
เออ
จะทำน้อย
เอาน้อยๆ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 น้อย
นึกนึกนึกก็ได้ก็ทำไม่ใช่ไม่ทำเลยแต่ว่าผมจะทำแนวอื่น
ๆแนวอื่นมั่ง
แนวอื่นไอเมงก็มาจดคอนเทนต์ให้แล้วเอ็มก็มาบอกแล้วว่าต้องทำอะไร
อ่า เดี๋ยวลองดู
ปรึกษาแล้ว
เดี๋ยวลองดู
เพราะตอนเพราะตอนเอ็มทำตอนนั้นเราก็มาคุยกันคิดคอนเทนต์ไป
คุกมันเบื่อแล้ว
อ่าคุกมันเบื่อมันน่าเบื่อมันเรียนรู้หมดแล้ว
มันเรียนรู้หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้
เรามาสายแบบว่าให้มัน
entertain
entertain มีเสียงหัวเราะ
อ่าอ่า
มีเสียงหัวเราะแบบคืนให้กับสู่สังคม
อ่า
หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ว่าพวก
เราตัวลายๆแหละจะทำให้สังคมมีความสุข
ว่าพวกเราเนี่ยอดีต
อดีต
ถึงเราจะไม่ดีแต่ปัจจุบัน
อดูดด้วย เรา
เราต้องทำให้ดีมากกว่าเดิมให้ได้ฝากไว้ด้วยนะครับเอฟ
ครับผมอืม
ซีทุกท่าน
ครับ วันนี้ขอฝากช่อง
วันนี้ M Paradise เฮ้ย
พาไดด้วยนะครับ
ไม่ใช่ช่อง S ร่มเกล้า
ฝากช่องเพื่อนเนี่ยเพื่อนเพื่อนเป็นแขกรับเชิญต้องฝากเพื่อนช่องเพื่อน
อ่าฝากช่อง M Paradise ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง
อ่าถูกแล้ว ครับ
พี เอส ร่มเกล้าด้วย
แล้วก็เราอย่าลืมช่องเหม่งปากดำด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วฝากช่องครอบครัวกันละครั้งหนึ่งทุกคนแล้วก็ช่องอื่นๆด้วย
ใช่
ในสายคุกสายอะไรนะครับ
ใช่ไป
โอเคครับ อี พี นี้ผมเอสพาราไดซ์แล้วก็
เอ็มพาราไดซ์
อะไรไหนบอกจะเล่นมุกไง
เอส ทำไมนะ
เอสพาราไดซ์ไหนบอกจะเล่น
เอ็มร่มเกล้าเออ
เออ
งงอยู่
โอเคครับผมทั้งคู่ เอ็ม เอส
สิบสาม
เออยังทันอยู่ยังทันอยู่
ทันทัน
ลาลาก่อนเลยตอนนี้พบกันใหม่
ลาไปก่อนวันนี้
อี พีหน้านะครับฝากติดตาม
เราสองคนด้วย
กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับผมสวัสดีครับ
บาย
ดีดีดี
จะไม่ไหวแล้ว
อย่าอย่า